สบายดีป้าลุงพอพอซองน้องมอสที่เก่าป้าลุง ตอนนี้ก็บ่ายบ่ายโมงแล้วป้าลุงเอ้ย กำลังปิ้งปลาสิกินข้าวเที่ยงสิกินข้าวตอนบ่ายป้าลุงเอ้ยยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงซ้ำ น้องมอสน่ะหากินข้าวบ่ทันได้กินข้าวเช้าซ้ำป้าลุงเอ้ย บ่ายโมงยังบ่ทันได้กินข้าวเช้า บ่ยายเอาปลาขาวมาใส่ยายนะ บ่ ฮะ อ๋อ พอน้องมอสไปตึกเมื่อคืนนี่บ่ มื้อเช้านี้ ปิ้งปลาขาวบ่ลุงเอ้ยพอน้องมอสไปพังซาวางเช้านี่ ได้ปลาสามหีบบ่ลุงเอ้ยปลาขาวสามหีบ ตอนนี้กำลังปิ้ง มื้อนี้แปลกเนาะบ่แดดเว้ย
อืมอร่อยมาก
มันสุกแล้วบ่จักยายนี่นะ
แกจะสวยบ่ลูก
มันสุกแกะใส่ถ้วยแล้วบ่
แต่
อืมให้น้องเยี่ยมแกะใส่ถ้วยบัดนี้ปะลุงเอาใส่รสผู้ที่แซ่บเลยซ้ำนะ มันสุกแล้ว คือข้าวปลาเห็ดข้าวข้าว แม่ข้าวน้องพ้นเห็ดนะ พอดีน้ำออก น้ำปลากำลังย่อยนะพอดีเป็นน้ำตาลเด้ แล้วแกะใส่ถ้วยเลยโอ้ย
มันคือใจเหรอ
เออแล้วแกให้กินวางเนี่ย
แม่น้องวัดหัวใจมันน่ะเลย
พุ่นน่ะแม่น้องมดแม่น้องมดบ่ใจไปนั่นว่าซั่น
น้องกินนะปลาน่ะ
อืม
อ๋ออ๋อ สมมติสิ
กินข้าว
ลองลองลอง
มื้อเช้าน้องเยียบมาเฮ็ดได้อยู่
แกะอยู่ทางนั้น
อ๋อ
มาถูถ้วย มาเต็มถ้วย
มันฮ้อน
ฮ้อนบ่
มาลองบายเบิ่ง
อืม
อ่าตอนนี้กำลังกินข้าวบ่ว่าแต่กินข้าวกินส้มพร้อมบ่ลุงเอ้ย
ไปที่ปลาลุงกินสมกินข้าวนำกัน
ทั้งกินส้มทั้งกินข้าวปะลุง
ไม่แม่ให้ปะ
บ่ได้กินแต่ส้มกินฮอดข้าวเอากิน
อืมไปเด้อ
มันตอดหน่อยมันตอด
อ่ะ
สบายดีป่าลุง
ตอนนี้
มาป่าลุงกินข้าว ตอนบ่ายโมงนำกันแซ่บ
ไปมึงก็บอก
ทั้งขาวทั้งสม
ๆแกงเห็ดแกงเห็ดไหนแกงเห็ดหยังวะยายแกงหยังครับ
เห็นมันปู
ก็ถ้าแกงใส่หน่อไม้ว่านเนี่ยไปลุง
เฮ็ดมันกู
เห็ดมันปูแกงกับแซ่บ
โอ้ยแม่งเลยเนาะ
ก็
หัวแม่
ก็แซ่บได้แกงก็พอกินอยู่แล้ว
นุ่มๆใหญ่ๆเลย
ได้เด้อฮะ
ลงลงลง
พ่อใหญ่มาให้พ่อกิน
เดี๋ยวดื้อน้องลงลงลง
น้ำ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  หนักปูพันหนัก
ปูกระดาษ
มันไม่มีร้านอ่ะ มันอยู่ตอนเจียวเบิ่ง เจียวเจียวบางง่าเลย
เว้ย กินมันคนแรง
ลายได้อยู่อ่ะ
ลายบ่
กินคน
อืม
เป็นแผ่นอยู่จัดการอยู่
อืม อึดยัง
มันเยี่ยมเอาบุอืด
อืม
ไม่เอาเขา มันหน่อยมันแซ่บอยู่แล้ว
บริแกงเห็ดพอเต้หึงอ่ะ
กูอยากกิน
แซ่บ กับปูแซ่บ
บอกกิน
อืม เขากินแล้วก็พูดนะนะ กินกินข้าวก่อน
อืม
แม่ลูกนี่นี่เจ็ดสถาน โอ้ยตกอ่ะเนาะเนี่ย
คนกำลังตกดิน ตกแห้งก็บอก
บรรยากาศใจนะ
ฮะ คนตกไปลงไง
มันโต๊ะ อย่า อย่า
อืมไม่น่าห้อง
นะ
ลง
ตัวข้างตรงมันจะบอก
ลงมาไม่รู้
ตรงตรง ตรงสูงมาก่อนนี่
อืม
ตรงสูงมา
อืม
เขาบุงบีใช่ไหม ตรงลุงบีฮะ ผู้ตรงลุงบี ก็ใส่เหยียดง้างตรงลุงบีนะ
ไม่เลย
ไปหาเฮาบ่
กินบ่ขาวเลยลูก
กินเลย
อืม
หาลิ
อีกแล้วไปนั่งอยู่ลูกไป
ทายลงหาลิก่อน
เจ้าจะไปยินใจ
หาหาลิเดินแบบนะ หาลิเดินแบบนาก่อน
อืมอืมอืม
เออ
หาลิเลื่อนแบบน้าเนี่ย
บ่ไปเลยเขาเจ้าบ่อยู่
ยู แบบน้าก่อน
อะไรเนี่ย อาจารย์ไปเลี้ยงงูไว้เหรอ
อ๋อใช่บุตร
เล่าเพราะ
เขาเจ้าเลี้ยงงัวอยู่เหล่าพุ่น
นั่นก่อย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 เห็นหนูว่าใครเห็น
งัวเฮานะ
เห็นหนูเห็นหนูว่าเฮา
เมื่อเขาเจ้าเห็นเยอะ
ไปเย็นหัวเจ้า
เห็นงัวฮะ
เห็นดวง
มันนอนบ่
เออนี่นี่กินหยา
เหมือนบ่
มันกินหญ้า
แม่ เบิ้งหัวกูเหล่าเขาผม
มันใช่
กลับมากินหญ้าเนาะ
เหล่าผู้
ในนางเนาะมากินหญ้าเนาะ
เบิ่งงัวเขานะ
ไผ่
มันบังก็คุณ
เบิ้งหัวผลนะเขาคุณ จะได้ไป จุดจุดจะเจ้าตึงแม่ ได้ไปเดี๋ยวตึง
อืม
ไปโบ
อืม
ไป
บ่ละ
หัวกินเยอะ หัวมันผูกหนาว เห็ดมุนหนักมดนะมันเห็ดมุน
นั่งลงนั่งลง นั่งนี่
นี่เขียนจะ
นั่งนี่กว่านั่งดิ
ลงก้านี่เด้อ
ปากเราออกมาเกิดบ่
เยอะนั่งไม่เห็นหรอก
งามงาม
แซ่บแซ่บ เจ้ากินบักเขียวข่อยเบิดบ่
อืมอืม
เจ้ากินเบิดปลาข่อย ว่ะ
อยากกินบะตาเจ้า
มันมืดโอ้ปะลุงเอ้ย มองนี่อยากมืด บ่ได้เบิ่งฮอดกล้องขอโทษขอไปหลายๆปะลุงเอ้ยมันมืด
เข้าอ่ะ เข้า
เขาอยู่บ่
แบบเปิดกับเขา
เอามาก็จะปอดมา
เปิดกับเขา
มันมืดเด้อปะลุงเอ้ย เอามืดเลย
เปิดกับเขาเลย ก็หาปอดกับเขากิน
อย่านั่งหงะหลาย <laughs> เออข้าตมาสิโลดเออคือเอื้อเยี่ยมนะ ฮึบ่นั่งนั่นน่ะ ฮอดนี้น้องมอสสิขอลาไปคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องมอสแหน่เด้อปะลุง <laughs> แต่ว่าคลิปหน้าปะลุงสบายด
ไปดีี